โอเคเก็บหนึ่ง เก็บยี่สิบสี่เก็บ ยี่สิบสามก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีชาว Mini World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำ ยู ไอ นับจำนวนไอเทมนะครับ ซึ่งเมื่อเรามีไอเทมกี่อัน ยู ไอ นี้ก็จะนับเลขขึ้นมาให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดดูกระเป๋านะครับ ว่าเรามีกี่อันในตัวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นการขุดดินนะครับ ว่าขุดดินได้กี่อันนะครับ ให้เราเข้ามาที่คลัง ยู ไอ นะครับ รูปบ้าน สร้างใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ตกแต่ง ยู ไอ ที่จะแสดงผลนะครับ โดยที่เราจะใส่เป็นรูปภาพหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ รูปภาพพื้นหลัง รูปภาพประกอบนะครับ จากนั้นให้ใส่คำ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามีอันเดียว ส่วนตรงนี้ใส่เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ขนาดอยากปรับเท่าไหร่ก็ปรับเอาเลยนะครับ ยังไม่พอใจก็พิมพ์มาเลย นี่ ห้าสิบ โอเค ตอนนี้ก็จะมีจำนวนของบล็อกหญ้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ จากนั้นเรามาสร้างทริกเกอร์กันเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ทริกเกอร์ สร้างทริกเกอร์ใหม่หนึ่งอันนะครับ มาที่เหตุการณ์ ผู้เล่นได้รับไอเทม เงื่อนไขนะครับ มาที่ไอเทม กำหนดประเภทไอเทม ประเภทไอเทมในเหตุการณ์คือ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นบล็อกหญ้านะครับ จากนั้นการกระทำมาที่บนสุดเลยนะครับ interface กำหนดเนื้อหาข้อความ ตรงนี้เลือกส่วนประกอบคลังโมเดล แล้วก็เลือกข้อความหนึ่งก็คือเลขศูนย์ศูนย์ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ชุดตัวอักษร มาที่คลังฟังก์ชัน การเปลี่ยนค่าตัวเลขเป็นชุดตัวอักษรนะครับ ตรงนี้มูลค่า แล้วก็เข้าที่คลังฟังก์ชันอีกรอบ มาที่ผู้เล่น จำนวนไอเทมที่มีอยู่ ให้เราเลือกจำนวนไอเทมตรงนี้เป็นบล็อกหญ้านะครับ แบบนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ มาเป็นทริกเกอร์ที่สาม คัดลอกมาเป็นทริกเกอร์ที่สามเสร็จแล้ว ให้เราไปเปลี่ยนเหตุการณ์ใหม่นะครับ ลบเหตุการณ์เก่าออก เพิ่มเหตุการณ์ใหม่มาที่ผู้เล่น ทิ้งไอเทม แค่นี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีบล็อกหญ้าอยู่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ให้เราขุดเลย นี่ นี่ เก็บดูนะฮะ นี่ได้สองอัน หกอัน แปดอัน สิบเอ็ดอัน มันก็จะนับแต่บล็อกหญ้านะครับ ถ้าเราขุดบล็อกหญ้า และเมื่อเราโยนทิ้งนะครับ ปิ้วไปแล้ว ก็คือก็จะศูนย์นะครับ เดี๋ยวลองแบ่งดู ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ยี่สิบสี่ ตรงนี้ ยี่สิบสาม โอเค เก็บหนึ่ง เก็บยี่สิบสี่ เก็บ ยี่สิบสาม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบทริกเกอร์การนับไอเทมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Mini World ด้วยนะครับ แล้วเจอกับพี่อาร์ตได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย